เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เราก็มาถึง section พิเศษ เปิดวาร์ปชีวะ 10 รูปชีวะที่ต้องดูออกนะครับผม โดยวันนี้นะครับพี่ก็จะทำการโชว์ 10 รูปที่สำคัญในการที่เราเนี่ยจะทำการนำความรู้ชีวะเหล่านี้ไปสอบในระดับมัธยมปลายนะครับผม โดยเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากรูปแรกครับผม สำหรับรูปแรกนะครับคำถามก็คือนี่คือเซลล์อะไรครับผม ติ๊กตอกติ๊กตอกน้องๆเนี่ยสามารถลองคิดกันดูก่อนได้เลยนะครับ แล้วจากนั้นก็มาฟังพี่เฉลยกันคำตอบก็คือ เซลล์พืชนั่นเองครับผม เซลล์พืช ถามว่าทำไมเราถึงรู้ว่ามันเป็นเซลล์พืชครับ คำตอบนั้นก็ง่ายมากครับผม เนื่องมาจากว่าเซลล์พืชมีลักษณะพิเศษก็คือการที่เซลล์พืชนั้นมี cell wall ทำให้สามารถคงรูปร่างของเซลล์เอาไว้ได้ แม้ว่าจะมีการเข้าออกของน้ำเนี่ยก็ไม่ทำให้เซลล์แตกครับผม ต่างจากเซลล์ของสัตว์ที่ไม่มี cell wall มีเพียงแค่ cell membrane จึงทำให้ถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยเข้าไปในเซลล์ของสัตว์มากๆ เซลล์ก็จะเกิดการแตกได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะให้ดูก็คืออยากจะให้ดูตัว central vacuole ตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นตัวถุงบรรจุน้ำที่อยู่ภายในนั่นเองครับผมหรือบรรจุสารต่างๆ จะเป็นเอกลักษณ์พิเศษของตัวเซลล์พืชเลยครับผม เพราะฉะนั้นเซลล์พืชนะครับก็สามารถดูได้จากหลักๆ 2 อย่างก็คือ cell wall และก็ vacuole นั่นเองครับ เรียบร้อยครับสำหรับรูปแรก ต่อไปมาดูรูปที่ 2 กันดีกว่า รูปที่ 2 คือรูปนี้ครับ เอาละครับติ๊กตอกติ๊กตอกภาพที่พี่อยากให้น้องๆเนี่ยดูก็คือเป็นภาพตัวนี้นะครับ แล้วก็อยากจะถามว่ามันคือออร์แกเนลอะไร ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนั่นเองครับผม น้องๆคิดว่ามันคือออร์แกเนลอะไรครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือ Golgi apparatus นั่นเองครับผม Golgi apparatus หรือเรียกอีกอย่างว่า Golgi body ก็ได้ครับผม Golgi apparatus หรือ Golgi body นั่นเองครับ ถามว่า Golgi body เนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะทำอะไรคำตอบก็คือหน้าที่ของ Golgi body หรือ Golgi apparatus ก็คือทำการต่อเติมหรือว่าทำการสร้างถุง vacuole ขึ้นมาเพื่อที่จะคุมตัวโปรตีนและก็คาร์โบไฮเดรตที่ถูกสร้างแล้ว แล้วก็เป็นตัวที่ทำการตัดแต่งตัว โปรตีนแล้วก็ ตัวคาร์โบไฮเดรตที่ถูกสร้างขึ้นภายในเซลล์ด้วยครับผม ก็คือเป็นตัว Golgi apparatus นะครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับรูปที่ 2 ต่อไปจะเป็นรูปที่ 3 นะครับผม รูปที่ 3 ทีนี้เราจะมาดูกันบ้างครับผมว่านี่คือเป็น ตัวสิ่งมีชีวิตอะไรนะครับผม มีลักษณะเป็นกลมๆใช่ไหมครับ พี่จะใบ้ให้ว่ามันมีเป็นคือแบคทีเรียนะครับผม แต่ว่าชื่อเต็มของแบคทีเรียตัวนี้คืออะไรครับผม หมายถึงให้บอกลักษณะชนิดของมันครับ ชนิดของแบคทีเรียเนี่ยมีกี่แบบครับ พี่ก็จะเฉลยเลยนะครับผม ชนิดของแบคทีเรียนั้นมีอยู่ 3 แบบครับผม โดยถูกแบ่งออกได้เป็นดังนี้ครับ ก็คือ แบบ coccus หรือว่าเป็นแบบ sphere นั่นเองครับ หรือคือเป็นแบบกลมๆนั่นเองครับผม แบบที่ 2 ก็คือเป็นแบบ rod หรือก็คือเป็นแบบแท่งนะครับผม อย่างสุดท้ายก็คือเป็นแบบ spiral หรือก็คือเป็นแบบที่พันม้วนกันเป็นเกลียวนั่นเองครับ ม้วนเป็นเกลียว โดยถ้าให้พี่ลองวาดรูปเนี่ย coccus ก็คือจะเป็นกลมๆครับ rod ก็คือจะเป็นแท่ง spiral เนี่ยก็คือจะมีการคดเคี้ยวไปมานั่นเองครับผม โดยจากที่สังเกตเห็นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันมีลักษณะเป็นกลมๆนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบได้ว่ามันเป็นแบคทีเรียชนิด coccus นั่นเอง ก็เรียบร้อยครับสำหรับรูปที่ 3 ต่อไปเป็นรูปที่ 4 ครับผม รูปนี้คืออะไรครับ มีลักษณะสีเขียว สีเขียวนี่หมายถึงอะไรล่ะครับผม คำตอบของข้อนี้นะครับก็คือเป็นไซยาโนแบคทีเรียนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเขาถามน้องๆว่าแบคทีเรียชนิดใดที่สามารถสังเคราะห์แสงได้คำตอบก็คือตัวนี้นะครับ ถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่ามันมีคลอโรพลาสต์นั่นเองครับผม ซึ่งคลอโรพลาสต์เนี่ยจะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสง สังเกตได้จากสีเขียวๆที่อยู่ภายในของตัวเหล่านี้นั่นเองครับผม ไซยาโนแบคทีเรีย ซึ่ง ภาพถัดมาที่จะให้ดูก็คือเป็นภาพขั้นต่อของไซยาโนแบคทีเรียครับ ถามว่ามันคือภาพอะไรครับผม คำตอบก็คือเป็น green algae นั่นเองครับผม ก็คือเป็นวิวัฒนาการที่เรียกว่าสูงกว่าตัวไซยาโนแบคทีเรียนะครับ ก็คือเริ่มจะกลายเป็นพืชแล้วนั่นเองครับผม green algae นะครับ green algae ซึ่งก็มีตัวคลอโรพลาสต์อยู่เหมือนกันทำให้เรารู้ว่ามันเป็นพืชครับ เป็นสิ่งที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ ต่อไปภาพต่อไปนะครับผมก็คือน้องรู้จักปฏิกิริยาไกลโคไลซิสไหมครับ มันคือปฏิกิริยา cellular respiration หรือก็คือการหายใจนั่นเองครับผม ปฏิกิริยาการหายใจในร่างกายมนุษย์ที่ทำหน้าที่ในการสร้างพลังงานหรือก็คือ ATP นั่นเองครับ โดยจะเริ่มต้นนะครับผมจากการที่เราใช้กลูโคสแล้วก็ใช้ ATP แล้วก็ใช้ NAD บวกครับ โดยกลูโคสเนี่ยพวกนี้ก็จะสลาย ถามว่าสลายได้อะไรครับผม ติ๊กตอก ติ๊กตอก กลูโคสเนี่ยมีทั้งหมด 6 คาร์บอนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสลายออกมาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีลักษณะเป็น 3 คาร์บอน 2 อะตอม 2 โมเลกุล 2 โมเลกุล ซึ่งสิ่งนั้นนะครับถูกเรียกว่าไพรูเวตนั่นเองครับผมไพรูเวต ไพรูเวตนะครับ เราก็มากันได้ครึ่งทางแล้วนะครับผมไพรูเวต2โมเลกุลนะครับผมเพราะไพรูเวต1โมเลกุลเนี่ยมีคาร์บอนอยู่3อะตอมนั่นเอง เรามาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ เราเนี่ยได้เห็นภาพของ green algae ได้เห็นภาพของไซยาโนแบคทีเรีย ได้เห็นภาพของแบคทีเรียชนิดคอคคัส ได้เห็นภาพของ ตัว Golgi body หรือ Golgi apparatus แล้วก็ได้เห็นตัวของเซลล์พืช ซึ่งนั่นทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นได้ทั้งหมดถึง 6 ชนิดแล้วนั่นเองครับผมถึง 6 ภาพแล้ว ต่อไปเรามาดูภาพที่ 7 8 9 แล้วก็ภาพที่ 10 กันเลยครับผม โดยภาพที่ 7 เนี่ยก็คือจะเป็นภาพขั้นตอนต่อไปของการใช้ไพรูเวตนะครับ โดยเป็นการใช้ไพรูเวตในร่างกายมนุษย์ครับผม ร่างกายมนุษย์ แล้วก็ในกรณีที่ไม่มีออกซิเจนนั่นเองครับ ไม่มีออกซิเจน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นกระบวนการ anaerobic ครับผม anaerobic โดย aero เนี่ยก็คือจะหมายถึงตัว ออกซิเจนหรืออากาศ การที่เราเติม an เข้าไปข้างหน้าก็หมายถึงว่าไม่มีก็คือไม่มีอากาศนั่นเองครับ เป็น anaerobic process ซึ่งถามว่าไพรูเวตเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในร่างกายมนุษย์แล้วไม่มีออกซิเจนเนี่ยจะถูกนำไปสร้างเป็นอะไรคำตอบก็คือนำไปสร้างเป็นแลคเตตครับผม หรือก็คือ lactic acid แล้วก็สะสมอยู่ในตัวกล้ามเนื้อของพวกเรานั่นเอง เวลาที่เราออกกำลังกายหนักมากๆเนี่ยร่างกายต้องการใช้ออกซิเจนเยอะมากๆจนกระทั่งออกซิเจนเนี่ยมันไม่เพียงพอในการที่เราแบบหายใจพยายามหายใจเร็วหายใจเร็วหรือที่เรียกว่าการหอบนั่นเอง ซึ่งทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีออกซิเจนไม่เพียงพอ จากที่ไพรูเวตปกติเนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการที่ใช้ออกซิเจน มันก็เลยมาในกระบวนการที่ไม่ใช้ออกซิเจนแทนเกิดเป็นตัวแลคเตตหรือ lactic acid เข้าไปสะสมอยู่ในตัว ร่างกายของเราทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนั่นเองครับ เรียบร้อยครับสำหรับรูปที่8ต่อ เรียบร้อยครับสำหรับรูปที่ 7 ต่อไปเป็นรูปที่ 8 นะครับผม สำหรับรูปที่ 8 นั้นก็คือเป็นกระบวนการเหมือนเดิมครับผมก็คือไม่ใช้ออกซิเจน แต่ทีนี้นะครับจะไม่ใช้ออกซิเจน แต่ทีนี้จะไม่ใช่เกิดในร่างกายมนุษย์แล้วครับ แต่จะเกิดในยีสต์นั่นเอง ถามว่าในยีสต์เนี่ยมันจะนำไพรูเวตไปสร้างต่อเป็นอะไรครับคำตอบก็คือไปสร้างเป็นเอทานอลหรือก็คือไปสร้างเป็นแอลกอฮอล์นั่นเอง เขาเลยบอกว่าเราเนี่ยสามารถ บ่มยีสต์หรือก็คือทำให้เกิดเอทานอลได้ โดยการที่ยีสต์เนี่ยไม่ต้องให้ออกซิเจนกับยีสต์นะครับผม แล้วก็เกิดเป็นเอทานอล จริงๆกระบวนการเหล่านี้นะครับ จุดสำคัญของมันก็คือการที่ไม่ว่าจะเป็นยีสต์หรือในร่างกายของคนเนี่ยก็มีการเอา NAD บวกเนี่ยสร้างกลับขึ้นมาแล้วถูกเอาไปใช้ในกระบวนการสลายกลูโคสเป็นไพรูเวตเหมือนเดิมนั่นเองครับผม เรียบร้อยครับสำหรับรูปที่ 8 ต่อไปจะเป็นรูปที่ 9 นะครับผม เราจะมาถึงรูปสุดท้ายกันแล้วนะครับ โดยรูปที่ 9 นี้เป็นกระบวนการ สังเคราะห์ด้วยแสงครับ โดยรูปนี้นะครับก็พยายามที่จะถามเราว่าตัวที่แสงมากระตุ้นในขั้นตอนแรกเนี่ยคือเป็นตัวอะไรครับผม แต่แสงกระตุ้นครั้งที่2เนี่ยคือตัว P700 ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นตัว ตัวไซโตโครมหรือตัวโปรตีนที่เรียกว่าชอบความยาวคลื่นแสงที่ 700 นาโนเมตรนั่นเอง ซึ่งพี่เฉยนะครับก็คือตัวแรกที่ทำเนี่ยก็คือจะเป็นตัว P 680 ซึ่งเราก็อาศัยการที่น้ำเนี่ยกระบวนการโฟโตซินเทซิสนะครับการสังเคราะห์ด้วยแสง เราอาศัยการที่น้ำเนี่ยมาแตกตัวให้เป็นออกซิเจน แล้วก็ มีแสงเนี่ยเข้ามาตัวทำให้ตัว P 680เนี่ยมีพลังงานที่เพิ่มมากขึ้น แล้ว P 680ที่มีพลังงานที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็ทำการลำเลียงอิเล็กตรอนเนี่ยผ่านตัวกระบวนการพวกนี้ครับผมผ่านโปรตีนหลาย ๆ ตัวทำให้เกิดการสร้าง ATP ขึ้นมาให้เซลล์พืชเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ จากนั้น P700 ก็ทำการถูกกระตุ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พอถูกกระตุ้นเสร็จเนี่ยก็ไปเกิดการสังเคราะห์เป็น NADPH นั่นเองครับผม นี่คือโฟโตซินเทซิสในกระบวนการใช้แสงที่เกิดขึ้นนะครับ โดยจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการนี้นะครับผมเป็นกระบวนการที่ใช้แสงก็ให้ดูว่าได้ ATP แล้วก็ได้ NADPH แล้วก็เกิดขึ้นด้วยกระบวนการด้วยตัวแรกเป็น P 680 แล้วตัวที่ 2 เป็น P 700 นั่นเองครับ เรามาถึงรูปสุดท้ายกันแล้วนะครับผม รูปสุดท้ายก็คือเป็นกระบวนการของตัว เป็นกระบวนการของการใช้ไพรูเวตนั่นเองครับ เพียงแต่ว่าขั้นก่อนๆที่เราได้ดูกันเนี่ยเป็นการใช้ ไพรูเวตที่ไม่มีออกซิเจนใช่ไหมครับ แต่ว่ากระบวนการนี้เป็นการหายใจที่มีออกซิเจนครับผม โดยการที่มีออกซิเจนเนี่ยตัวไพรูเวตเนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปเป็นตัวอะซิทิลโคเอตัวนี้ครับผม แล้วก็ไปรวมกับสารสารหนึ่งครับ ซึ่งสารนั้นชื่อว่าอะไรครับ สารนั้นชื่อว่าออกซาโลอะซิเตตครับผมออกซาโลอะซิเตต ซึ่งก็อยากจะให้เห็นนั่นเองครับผมว่าตัวอะซิทิลโคเอเนี่ยไปรวมกับตัวออกซาโลอะซิเตตซึ่งมี 4 คาร์บอนครับ ส่วนอะซิทิลโคเอเนี่ยมี 2 คาร์บอน แล้วก็จะเกิดเป็นตัว 6 คาร์บอน แล้วก็เกิดการลำเลียงผ่าน Krebs cycle ทำให้ได้เป็นตัว NADH ได้เป็นตัว FAD พวกนี้นะครับผมนำไปสร้าง ATP ต่อในร่างกายของเรานั่นเองครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ 10 รูปที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญอย่างมากในการเรียนรู้ชีววิทยาครับผม โดยเริ่มจากรูปต่างๆ เช่น โดยเริ่มจากรูปที่ 7 ที่เราได้เห็นไปแล้วก็คือการที่เราเนี่ยเอาไพรูเวตไปสร้างเป็นแลคเตตในร่างกายมนุษย์ รูปที่ 8 ก็คือการเอาไพรูเวตไปสร้างเป็นเอทานอลในยีสต์ซึ่ง 2 กระบวนการนี้ไม่มีออกซิเจนครับ แต่ถ้าเกิดมีออกซิเจนเนี่ยไพรูเวตจะถูกเปลี่ยนเป็นอะซิทิลโคเอไปรวมกับออกซาโลอะซิเตตแล้วก็เข้า Krebs cycle สร้าง ATP ให้กับร่างกายอย่างมหาศาลนั่นเองครับผม จากนั้นก็เป็นกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงที่ได้รู้ว่าตัว P 680 กับตัว P 700 ตัวไหนคือกระบวนการขั้นแรกของตัวไหนเป็น PS1 ตัวไหนเป็น PS2 นั่นเองครับ โดย PS2 เนี่ยจะเป็นตัว P ที่น้อยกว่า แล้ว PS ตัว PS ขอไปครับตัว PS2 เนี่ยจะเป็นตัว P ที่ ค่อนข้างที่จะ มากตัว P ถูกแล้วครับผมตัว PS1 เนี่ยจะเป็นตัว P ที่ค่อนข้างที่จะมากกว่า ส่วนตัว PS2 เนี่ยจะเป็นตัว P ที่น้อยกว่านั่นเองครับผม และรูปอื่นๆก่อนหน้านี้ก็อย่างที่ได้เห็นไปนะครับผมกระบวนการต่างๆ สิ่งมีชีวิตต่างๆ ภาพเหล่านี้ล้วนเป็นภาพที่สำคัญในการเรียนรู้ชีววิทยานะครับผมน้องก็สามารถกลับมาทบทวนภาพเหล่านี้ได้สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอแวะไปดูคลิปความรู้ก่อนนะคะ อ๋อลืมเอาไปค่ะ